สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคย กับหัวข้อนะคะ Random of Love กับ topic ที่มีชื่อว่า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ในฝั่งของเรา ส่วนในฝั่งของเขาเนี่ย น้ำก็จะเปิดสถานการณ์ความสัมพันธ์ แล้วก็ไปดูว่าอะไรนะคะ ที่เขาอยากบอกเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็จะไปเริ่มกันเลยด้วยไพ่สำรับนี้ค่ะ มาเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น คนที่เพื่อนๆอยากรู้นะคะว่า สิ่งที่เขาอยากบอกเราคืออะไร ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ หากมีเสียงเข้าไปในคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ฮือๆเราอยากถ่าย มา มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคืออะไร เขาอยากบอกนะคะว่าตัวของเขานะคะกำลังโฟกัสเรื่องงาน พยายามนะคะที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเอง หรืออีกแง่หนึ่งนะคะ เขาก็อยากพูดคุยด้วยมากๆเขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาเครียดมากๆเลยนะคะ เครียดจนกระทั่งแบบตอนกลางคืนเนี่ย บางครั้งเขาก็นอนไม่ค่อยหลับ มีความคิดมากกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องส่วนตัว และเขาก็กังวลเรื่องของเพื่อนๆด้วยเขาเครียดมากๆเลยนะคะ ที่ตอนนี้เพื่อนๆเหมือนกับไม่สนใจเขา ไม่แคร์เขาอีกต่อไปแล้วนะคะ ถือดาบใส่เขา เขารู้นะคะว่าเพื่อนๆเป็นคนจริงจังชัดเจนนะคะเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องตัดสินใจยังไง ต้องทำยังไงนะคะ เพื่อนๆถึงจะยอมลดดาบให้เขา ตอนนี้เหมือนกับเขามืดแบบ เหมือนอยู่ในความเครียด คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือว่าจะไปขวา เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเครียดนะคะ เขาอยากขอโอกาสนะคะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาสให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เขาจะมาในรูปแบบที่ดี รูปแบบที่จริงใจนะคะ เหมือนกับจริงจังมากขึ้น อยากแสดงให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจริงจัง แต่ตอนนี้เหมือนเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องทำยังไง ให้เพื่อนๆเปิดใจให้เขา หรือว่าให้โอกาสเขา เขาอยากบอกอะไรอีก Judgment นะคะ เขาอยากที่จะพูดนะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึก อยากทำทุกอย่างให้ชัดเจน อยากได้โอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่ เขาอยากบอกว่าเพื่อนๆนะคะ คือที่หนึ่งในใจของเขาเลย คือคนที่เขารัก คือคนที่ดีที่สุดนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา เหมือนเขารู้แล้วนะคะ ว่าใครสำคัญสำหรับเขาที่สุด ตอนนี้เหมือนกับมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแล้ว ว่าเพื่อนๆคือคนที่น่ารัก คือคนที่ใจดี คือคนที่แบบ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะค่ะ มันทำให้เขาเครียดมากๆเลยนะคะ พอรู้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะสูญเสียเพื่อนๆไป จากคนที่น่ารักน่ารักอะเปลี่ยนเป็นถือดาบก็ไม่ธรรมดานะคะ ในอดีตนะไม่แน่ใจนะคะว่ามีประเด็นอะไรกันเนาะ น้ำไม่ได้เจาะให้ อันนี้น้ำจะเปิดเฉพาะสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ เขาอยากบอกว่าเพื่อนๆคือคนที่เขารัก ตอนนี้เขาจะตั้งใจนะคะ ทำงาน ตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะกลับมานะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่ เขาอยากบอกอะไรคะ เขาอยากบอกว่าเขายังไม่ได้ปล่อยมือจากเพื่อนๆไปนะคะ เขายังหวงแหนความสัมพันธ์ครั้งนี้เสมอ หวงมากๆด้วย ไม่อยากสูญเสียเพื่อนๆไป แต่ก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ได้แต่คิดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบนิ่งๆเงียบๆ เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความกังวล กลัวว่าจะสูญเสียเพื่อนๆไปนะคะ อ๋อ เขาอาจจะเป็นราชาสิงโตใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ แต่น้ามองว่าเขาจะมีนิสัยที่ดื้อมากๆ อาจจะเป็นคนที่แบบไม่เคยยอมใครเลย จนกระทั่งเขาได้มาเจอเพื่อนๆนะคะ เขาถึงรู้ว่าคนที่สามารถสยบเขาได้เนี่ย มันมีอยู่จริง และคนคนนั้นนะคะ ก็คือเพื่อนๆ ที่สามารถที่จะทำให้เขานะคะ ยอมได้ เขาไม่เคยยอมใครเลย ตอนนี้เหมือนกับรู้แล้วนะคะว่าไม่อยากที่จะสูญเสียเพื่อนๆไป อยากขอโทษ อยากขอโอกาสในการกลับมานะคะ ใต้สำรับ บางคนนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีการแยกจากกันไปแล้ว หรือว่ามีการจบกันลงไปแล้วนะคะ แต่เขาอยากบอกว่า เขารู้แล้วนะคะว่าเขาไม่อยากสูญเสียเพื่อนๆไป ฉันไม่อยากเสียเธอไป แต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้เธอเปิดใจให้กับฉัน นี่คือแมสเสจที่นำได้จากไพ่นะคะ มาเรามาดูข้อความจากเขากันเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมคืออะไรคะ อือหือ มาใบแรกนะคะเนี่ย ขอโอกาสจริงๆ ขอโอกาสได้ไหม เริ่มต้นกันใหม่นะ เราคิดถึงเธอทุกวัน ว่างไหมไปกินข้าวกันนะ แหม จะมาง้อเขาชวนเขาไปกินข้าวนะคะ คนคนนี้ <laughs> เออ เพื่อนๆบอกไม่กินน่ะ <laughs> จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากเจอเธออีก เรายังลืมอดีตไม่ได้ เราเจ็บมาเยอะ น่าจะเป็นอดีตเกี่ยวกับเขาระหว่างเขากับเพื่อนๆนะคะ น้ำไม่แน่ใจเนาะ หากเป็นอดีตของเขาเองเนี่ย เขาก็ยังอยู่ในจุดที่พยายามที่จะ healing ตัวเอง แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อนๆนะ เขาก็ยังไม่ลืมนะคะ เหมือนยังคิดถึงอยู่ทุกวัน เขาบอกว่าพูดไม่เก่งนะคะ แต่ก็ชอบเธอจริงๆอยากคุยด้วยนะคะ มาทุกแอปพลิเคชันกันเลยทีเดียวนะคะ ตอบสักแอป <laughs> ฉันอยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน สักแอปหนึ่งก็ยังดี อะไรอย่างนี้ <laughs> ขอบคุณนะที่ผ่านมามีความสุขที่สุดแล้ว จับมือไว้ตลอดไปได้ไหม อย่าทิ้งกันนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ มีเป็นห่วงนะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็นเราได้ไหม ที่ยืนอยู่ตรงนั้นข้างๆเธอ น้ำขอไพ่ภาษาอังกฤษนะคะ ชุด Hermit เขาอยากบอกอะไรอีกคะ ขอแมสเซจจากเขาหน่อย ฉันกลัวที่จะพูดคุยกับเธอ อืม เขามั่นใจนะว่าเขาตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ ยิ่งกว่าชอบอีก ฉันตกหลุมรักเธอ ฉันหวังว่าเธอจะรอฉัน ฉันต้องการเริ่มต้นใหม่กับเธอ เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน อืม ฉันจินตนาการถึงเธอตอนที่เธอไม่ใส่เสื้อผ้านะคะ แอบหื่นนะเราเนี่ย <laughs> ฉันยังไม่มีคำตอบ สำหรับตอนนี้อะค่ะ เขายังไม่มีคำตอบ คล้ายๆกับไพ่สองดาบนะคะ ยังไม่สามารถทำอะไรหรือว่าตัดสินใจอะไรได้ เธอจะเลือกฉันไหม เธอสวยมาก ในสายตาเขานะคะ เพื่อนๆดูดี มีเสน่ห์ ทั้งหล่อทั้งสวย แต่ทำไมเพื่อนๆถึงต้องการเขาล่ะ เขาสงสัยนะคะ เธอพิเศษมากๆ แบบสำหรับเขาอะค่ะ เพื่อนๆคือคนที่พิเศษ อือหือ ใต้สำรับคือคนที่สำคัญนะคะ อืม เดี๋ยวน้ำขออีกสักใบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมันจะได้พอดีกันเนาะ สิ่งที่เขาอยากบอก อืม เขาอยากบอกนะคะว่า ฉันรู้สึกแบบเดียวกันกับที่เธอรู้สึก ไม่ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาก็รู้สึกแบบนั้น มาดูสิ่งที่เขาอยากบอกเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Oracle กัน Commitment นะคะ ฉันอยากบอกเธอว่า ฉันอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเธอนะ อยากมี Commitment ที่ชัดเจน ถ้าก่อนหน้านี้เขาแบบไม่ได้พูดนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก หรืออาจจะไม่กล้าบอกก็ได้ เพราะเขากลัวที่จะพูดมัน เขาอยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ อำนาจนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ มีพลังบางอย่างที่มันดูแบบเข้มข้นมากๆนะคะ คล้ายๆกับมีอิทธิพลกับความคิดความรู้สึกของเขา เธอมีอิทธิพลกับความคิดความรู้สึกของเรา เราต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ในตอนนี้มันดีขึ้น เหมือนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อไปเป็นไพ่ชุดนี้นะคะ หยินหยาง ขอดูหน่อยค่ะว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคืออะไร น้ำรู้สึกว่าเขากำลังแบบโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ ทั้งสุขภาพทางร่างกายทางการเงินของเขานะคะ ที่เขาแบบพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนา เขาอยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ และสำหรับเขาเนี่ย เขาอยากบอกเลยว่าเพื่อนๆมีอิทธิพลกับความคิดความรู้สึกเขามากๆอือหือ ไพ่กลับด้านใช่ไหม ใช่ เขาอยากบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากที่จะสร้างครอบครัว มีบ้านหรือว่ามีลูกนะคะ อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับเพื่อนๆ <laughs> ออกมาสองใบเลยนะคะ commitment ฉันอยากต่ออายุความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ มันไม่มีวันหมดอายุ ไม่มีวันที่จะต้องแยกย้ายกันไป แยกจากกัน ตอนนี้ตัวเขานะคะ อยู่ในคอมฟอร์ตโซน เหมือนกับอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็เฝ้าร้องขอนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยยกโทษให้เขา เปิดโอกาสให้เขานะคะ แม้ว่าในความเป็นจริงเขาอาจจะไม่มีการทำอะไร แต่น้ำมองว่าในความเงียบอะค่ะของเขานะเต็มไปด้วยความคิดมาก ความเครียดนะคะ ไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงอืม การเล่นแร่แปรธาตุก็มานะคะ เหมือนกับมีการอธิษฐานนะคะ อธิษฐานขอให้ความรักในครั้งนี้ได้กลับมา เนี่ย บางคนมาตามส่องเพื่อนๆนะคะ เป็นสปาย แบบตามติดชีวิตเลยนะคะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนเขาอยากรู้นะคะ ใต้สำรับเป็น separation เป็นช่วงที่เขาโดดเดี่ยวแล้วก็เหงามากๆ ในเวลาที่เขาไม่มีเพื่อนๆนะคะ เขารู้สึกได้เลยว่า เขาขาดอะไรบางอย่างไป เขาต้องการเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียเพื่อนๆไป อยากกลับมาเพื่อมอบความรัก และไพ่วีนัสเนี่ย เป็นตัวแทนของดาวศุกร์ เดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกโหยหา คิดถึงแล้วก็เครียดนะคะ รู้แล้วว่าใครสำคัญที่สุด รู้แล้วว่าใครมีอิทธิพลกับความคิดความรู้สึกของเขาอย่างมากเลย เขาตามดูเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เฝ้าร้องขอขอให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้กลับมา อื้อหือ ใต้สำรับไปอีก เนี่ย ความเจ็บปวดความรู้สึกผิดนะคะ เกิดขึ้นในใจเขา มา น้ำขอบทสรุปเป็นไพ่แองเจิลนะคะ ไกด์ไลน์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้หน่อย Yes นะคะ แองเจิลบอกได้เลย <laughs> ได้เรื่องอะไรคะ แองเจิล ขอชัดๆค่ะ ได้เรื่องอะไร It's your belief ขอแค่คุณเชื่อ ถ้าเสียงน้ำแหบๆน้ำขอโทษนะคะ พอดีช่วงนี้น้ำใช้เสียงเยอะเนาะ ความโรแมนติกจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ การสื่อสาร การติดต่อ การ support การช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆเคยอธิษฐานอะไรไป หรือว่าเคยร้องขออะไรนะคะ ท่านพร้อมที่จะช่วย พร้อมที่จะ support ขอให้เพื่อนๆเนี่ย มีความเชื่อ เชื่อว่าเราจะได้รับ เหมือนกับหากใครต้องการความสงบสุขนะคะ ความสันติสุขจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมีความเบาสบายใจนะคะ เหมือนจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย ท่านไกด์ว่าเดี๋ยวคนคนนี้นะคะ เขาจะติดต่อมา จะมีการติดต่อสื่อสาร แล้วมันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับใครที่ยังรอคอยคนคนนี้อยู่ มา เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเนาะ หากใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้โฟกัสณปัจจุบัน ให้คลิปนี้เป็นเพียงแค่นิทานสนุกๆจากน้ำนะคะ ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้เจอคนที่ดีนะคะ เข้ามาไวๆ คนที่ใช่ อ่ะ แล้วก็ปล่อยอดีตไปนะคะ โฟกัสอยู่กับตัวเอง เชื่อว่าเราจะมีความรักที่ดีรอเราอยู่ เชื่อว่าสิ่งดีๆ คนที่ดีนะคะ กำลังจะเข้ามา คนที่จะเข้ามาเป็นความสบายใจ เป็นความสุขของเรา ใครที่รอคอยคนนี้นะคะ ก็ให้ทำแบบเดียวกัน แต่ให้ปรับที่ energy เรานะ พยายาม balance อารมณ์ของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงาน ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ปลดล็อกพลังงานเก่าๆ ด้วยการให้อภัย สร้างกรรมดีนะคะ ในรูปแบบต่างๆ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะกลับมาตอบแทนเพื่อนๆอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ต้องการคนใหม่ๆไปเลยนะคะ ไม่สนใจอดีตอีกแล้ว ก็ให้เราโฟกัสไปเลยว่า ฉันต้องการคนใหม่ คนที่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ระบุให้ชัดเจน เดี๋ยวจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาจะคอย support แล้วก็ช่วยเหลือ ให้เพื่อนๆได้เจอกับความโรแมนติกที่เพื่อนๆนะคะ อาจจะอยากเจอเป็นคนที่ดี แองเจิลบอกได้แน่นอน ขอแค่เราเชื่อ สร้างกรรมดีนะคะ เพื่อเจอคนที่ดีเช่นกัน ชีวิตจริงนะคะ บางครั้งเนาะ มันก็ยิ่งกว่าละครนะคะ เออ ละครช่องเจ็ดช่องสามว่ากันไป <laughs> ชีวิตของแต่ละคนนะคะ ผ่านเรื่องราวมาไม่เหมือนกัน บางเรื่องราวก็ดราม่าสุดๆเลย บางคนนะคะ ก็เจอกับบทเรียนที่แบบแสนสาหัสกว่าจะผ่านมาได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ เนี่ย บางคนก็เจอแต่ Soulmate ที่เป็นคู่จรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกใจเย็นๆ หากเพื่อนๆอยากเจอ Soulmate ที่แท้จริง เจอคนที่ใช่ เพื่อนๆจะต้องเชื่อในความรัก เชื่อในการกระทำของเรานะคะ หากเราทำดีเนี่ย สิ่งดีๆจะกลับมาตอบแทนเราแน่นอน ขอให้มีความสุขแล้วก็ความสงบภายในใจอยู่เสมอนะคะ อ่า น้ำพูดมันอาจจะดูง่ายเนาะ แต่น้ำบอกเลยนะคะว่ามันไม่ยาก บางทีทำข้อสอบโอเน็ตยากกว่านี้นะคะ <laughs> เออ แค่เราแบบลองใจเย็นๆนะคะ ปรับ energy ลองเชื่อในความรักในรูปแบบที่เราทำดีที่สุดแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไม่ต้องไปคาดหวัง แต่ต้องเชื่อนะคะ ว่าเราจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกับเรา และเมื่อนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีปาฏิหาริย์นะคะ เรื่องดีๆ คนดีๆจะเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสม ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับทุกคนที่มาเจอคลิปนี้เลย ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย